โอมชานติ วันนี้วันที่สี่เดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานทุกสิ่งขึ้นอยู่กับการจดจำ โดยมีการจดจำเท่านั้นที่ลูกจะกลับมาอ่อนหวานได้ มันอยู่ในการจดจำนี้ที่ลูกนั้นลบลาอยู่กับมายา คำถาม ความลับของละครนี้อันใดที่ลูกๆนั้นคิดถึงและมีค่าที่จะตรึกตรองอย่างลึกล้ำ คำตอบลูกรู้ว่าไม่มีบทบาทของใครในละครนี้สามารถที่จะถูกแสดงได้สองครั้งในวงจร บทบาททั้งหมดที่ถูกแสดงจากทุกๆคนในโลกทั้งหมดนั้นใหม่หมด ลูกลูกคิดถึงว่าวันนั้นได้เปลี่ยนไปอย่างไรจากยุคทองจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ การกระทำทั้งหมดนั้น เปลี่ยนไปอย่างไร บทบาทของการกระทำทุกวันทุกวันที่ถูกบันทึกไว้ในแต่ละดวงญาณ ห้าพัน ปีไม่สามารถเปลี่ยนได้ เรื่องที่เล็กๆนี้นั้นไม่สามารถเข้าไปอยู่ในสติปัญญาของใครๆได้ นอกจากลูกๆ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้อยู่ใน การถูกจูงใจไปหาพ่อผู้เดียวแล้วจงมาเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม ให้เผาหนามของสำนึกล่างของลูกให้หมดในไฟแห่งการจดจำพ่อที่แสนหวานของลูก จุดที่สองมันอยู่ในชาติเกิดนี้ที่มันมีค่าเยี่ยงเพชรที่ลูกนั้นจะต้องสะสมรายได้อันไม่เสื่อมสลาย ลูกจะต้องไม่สูญเสียมันโดยการไล่ตามเปลือกหอยที่มีที่ไร้ค่า ขอให้มีความรักที่แท้จริงต่อพ่อผู้เดียวและก็อยู่ในการเป็นเพื่อนกับผู้เดียว พรขอให้ลูกนั้นมีโชคของความสุขในชีวิตบรามินและก็รับประทานการบำรุงของความสุขตลอดเวลาและแบ่งปันมันกับคนอื่นๆไม่มีใครในโลกนี้สามารถที่จะมีโชคเท่าลูกๆบรามิน เพราะลูกๆทั้งหลายได้รับบัลลังก์หัวใจของบัพดาดาในชีวิตนี้เดียวเท่านั้น ลูกลูกรับประทานการบำรุงของความสุขตลอดเวลาและแบ่งปันมันกับคนอื่นๆในเวลานี้ที่ลูกๆนั้นเป็นจักรพรรดิที่ไร้กังวล ไม่มีเวลาอื่นใดตลอดทั่วทั้งวงจรที่ลูกๆจะมีชีวิตที่ไร้กังวลเช่นนั้น ในยุคทองลูกนั้นจะอยู่อย่างไร้กังวลแต่ลูกก็จะไม่มีความรู้นี้ใดๆที่นั่น ในเวลานี้ลูกมีความรู้นี้และนี่แหละทำไมมันปรากฏออกมาในหัวใจของลูกว่าไม่มีใครที่จะมีโชคเท่าที่ลูกมี คติพจน์ ผู้ที่มีสิทธิ์ในอำนาจปกครองตัวเองในยุคบรรจบพบกันจะรับสิทธิ์ต่ออาณาจักรของโลกในอนาคต อัตถะโอมชานติ